สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเครื่องเล่น ซี ดี นะครับ ดี ซี ดี เก้าหนึ่งศูนย์ ของ Denon เป็นเครื่องที่รุ่นอยู่อยู่ในตระกูลของเครื่องระดับกลางจนถึงระดับใหญ่นะครับ เพราะว่าดูที่ชิป ดี ทู เอ นะครับ จะเป็น พี ซี เอ็ม ห้าสิบหก ที่ใช้ใช้ สอง ตัวนะครับ เป็น double นะครับ สวยงามนะครับ สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะ นี่มาเดิมๆจากญี่ปุ่นไฟ ร้อย โวลต์ ผมเอามาปรับสภาพทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนหัวเลเซอร์ให้ใหม่นะครับ ใช้ของใหม่ รุ่นนี้ใช้ เค เอส เอส หนึ่งห้าศูนย์ เอ นะครับ แล้วก็สายพาน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูข้างใน อ่านแผ่นรวดเร็วนะครับ ใช้งานได้ดี ข้างในนี่ใหม่กริบเลยครับ กดเล่นปุ่มนี้เช็คให้หมดแล้ว ใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ ขออนุญาตปิดเพลงนะครับ เดี๋ยว <laughs> ผิดกฎ YouTube นะครับ ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวเปิดดูด้านในกันครับ นี่ครับ เดิมๆนะครับ รุ่นนี้แผงใหญ่ เป็นรุ่นรุ่นค่อนข้างใหญ่นะครับ ไฟร้อยโวลต์ แต่ว่าผมจะใช้ตัวเสียบที่เป็นตัวแปลงไฟ สองร้อยยี่สิบ เป็นร้อยโวลต์แถมไปให้เลยนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อที่อื่น แล้วก็รุ่นนี้นะครับ สัญญาณจากหัวเลเซอร์เนี่ย ก็จะเข้ามาที่ตัว ซี เอ็กซ์ เอ หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะส่งไป decode สัญญาณที่แผงตัวตั้งตัวนี้นะครับ Denon ส่วนใหญ่ก็จะทำ decoder เป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นแผงตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ส่งไปส่งสัญญาณนะครับ สัญญาณเสียงไปที่ เอส เอ็ม ห้าแปดศูนย์เจ็ด ตัวนี้เป็น digital filter นะครับ เสร็จแล้วก็ส่งไปที่ พี ซี เอ็ม ห้าสิบหก ตัวเก่งนะครับ เครื่องระดับโปรหรือว่ารุ่นใหญ่ๆ ก็จะใช้เบอร์นี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ดี ทู เอ ส่วนชิปตัวนี้ก็เป็น Servo Servo Amp นะครับ ควบคุมปุ่มกดถาดเข้าออกทั้งหมดนะครับ มอเตอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ชิปตัวนี้ก็คุมหน้าจอปุ่มกดนะคร่าวๆนะครับก็ประมาณนี้ ส่วนภาคนี้ Audio Out เนี่ยก็จะเป็นพวก Op Amp นะของ Denon เขา ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างของเขาเนี่ยค่อนข้างมาตรฐาน เสียงก็จะชัดเจนนะครับ ตามสไตล์ของ Denon แล้วก็ไพเราะนะครับ ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง ด้านหลังรุ่นนี้นะครับ มี Output แบบ Fix นะครับ คือตัวนี้ Variable ปรับโดย Remote Control แล้วก็ Digital Out มี Coaxial กับตัว Optical นะครับ ถ้าสอง สอง Output สองตัวเนี่ย Coaxial กับ Optical เนี่ย เราต้องใช้ตัวนี้ครับ แปลงเป็น ดี ทู เอ ข้างนอกนะครับ อันนี้ผมก็ซื้อมาไม่แพงนะครับ ใน Lazada มีขาย ดี ทู เอ ผมมาลองเปรียบเทียบเสียงกันดู เอ่อโดยส่วนตัวผมว่า ถ้าเป็น coaxial นะครับ อันนี้อันนี้ทัศนคติส่วนตัวผมนะ มันจะออกเสียงนุ่มๆหน่อย แต่ว่าถ้าเป็น fiber optic มันจะเสียงมันจะจัดจ้านกว่านะครับ เท่าที่ฟังดูนะครับ แต่คนอื่นฟังไม่แน่ใจนะครับ ผมเอามาต่อกับ ลำโพงทำเองนะครับ เป็นลำโพง full range ตัวเล็กๆ สี่ นิ้วครับ แล้วก็ใช้ แอมซึ่งเป็นแอมเขาเรียกเป็นแอมไฮบริดไหม เป็น pre เป็น เป็นหลอดนะครับ แล้วก็ภาค power เป็น class D เสียงก็ชัดเจนดี แต่ว่าถ้าสมมุติว่า แอมพวกนี้ถ้าไม่ถ้าไม่ใช้หลอดนะครับ เสียงมันจะกระด้าง การใช้หลอดมาเพื่อมันมาปรับให้มันชัดเจน แล้วก็นุ่มนวลน่าฟังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใช้ดีนะครับ ผมบอกเลยเลยว่า ใครซื้อไปเนี่ย ใช้ได้อีกนานนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนหัวเรียบร้อยแล้ว เป็น เค เอส หนึ่งห้าศูนย์ เอ ตัวใหม่เลยนะครับ แล้วก็สายพานเนี่ย ผมเปลี่ยนเป็น สายพาน O-ring แบบแบบกลมนะครับ แล้วก็มีความนุ่มนวล ใช้ได้อีกนานครับ อ่า ครับ เสียง เดี๋ยวลอง ลองฟังสักนิดนึงก็ได้ครับ แผ่นแท้ แผ่นไลท์ อ่านหมดนะครับ ใช้ได้ ครับ มีรอยไม่มีรอยเนี่ยลองดู ถ้ามีรอยเยอะๆก็สงสารหัวนิดนึงนะครับ หัวเลเซอร์ นี่แผ่นไลท์นะครับ ใส่เข้าไปก็อ่าน รวดเร็ว ขอเปิดเบาๆนิดนึง อ่า ประมาณนี้นะครับ ซุ้มเสียงรับรองเลยครับ ใครชอบสไตล์เสียง Denon นะครับ กลางชัดแหลมสดใสนะครับ ไม่ผิดหวังครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อทาง ไลน์ นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นที่ ใครที่สนใจนะครับ รีโมทตัวนี้ผมแถมให้ด้วยนะครับ เป็นรีโมทของเทียบที่ใช้กับ ซี ดี Denon ใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงก็ใช้ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้เพราะว่า รุ่นนี้มันมี variable output อยู่นะครับ ใช้งานได้เลย ครับถือว่าคุ้มครับ ใครซื้อไปนี่ โอ้ใช้ได้อีกนานเลยครับ แน่นอน ฝากไว้ด้วยครับ ผมจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆนะครับสำหรับเครื่องเล่น ซี ดี ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ